มาจ้าเพื่อนๆ มากินข้าวมันไก่อร่อยๆด้วยกันยายกบก็จะถือกินแบบนี้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะถือกินแบบนี้นั่งแบบพับเพียบเรียบร้อยอย่างเลยเพื่อนๆเป็นกุลสตรีไทยมากๆอืม อร่อยเพื่อนๆราคาสามสิบบาท ถือว่าโอเค อร่อยมาก อืมน้ำจิ้มอร่อยเพื่อนๆเดี๋ยววันหลัง รู้ว่าอร่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวยายกบจะสั่งมาสองห่อวันหลังเอาไว้กินตอนเที่ยงด้วย เพราะว่า ยายกบไม่เคยซื้อ วันนี้ลองดูก่อนอร่อยเพื่อนๆอร่อย อืม ไก่เขาก็ได้เยอะอยู่นะเพื่อนๆน่ะ มีแต่เนื้อไก่เลย ข้าวมันไก่ นึกถึงตอนตัวเองทำเนาะเพื่อนๆเนาะ เวลายายกบทำเอง ทำเป็นหม้อๆเลยเพื่อนๆน่องไก่สะโพก สะโพกไก่เนาะสะโพกน่อง นึ่งนึ่งไก่ยายกบชอบนึ่งเอาไม่ได้ต้มเพื่อนๆนึ่งเอา เดี๋ยวซดน้ำ น้ำซุป อืมอร่อยเพื่อนๆเดี๋ยววันหลังยายกบถ้าเขาทำอีกยายกบจะซื้อมาสองห่อเลย เสียดายจัง เสียดายจัง ถ้าลงไปก็หมดนะเพื่อนๆ ถ้าลงไปซื้ออีกก็หมดละเพราะว่า คนต่อแถวยาวมาก พนักงานที่ออกกะดึกมาเหมือนยายกบเขาซื้อคนละสามห่อ สองห่อสามห่อ ซื้อกลับบ้านไปกิน อร่อยเพื่อนๆอืมขอชมว่าอร่อย อร่อยมากเพื่อนๆยกนิ้วให้เลย อร่อยอร่อยมากินด้วยกันจ้า